สวัสดีจ้า มากินข้าวอยู่บ้านน้องสาวพี่น้อง วันนี้ก็มีปลาเซม่อนจ้ะปลาเซม่อนนะคะ แล้วก็ผักค่ะ ผักผักพี่น้อง วิตามินล้วนๆด้วยจ้ะไม่ทายให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง นี่ ก็มีส้มโอด้วยจ้ะมีส้มโอ มีส้มโอ มีน้ำอ้อย มีน้ำอ้อยด้วยนะคะ เด้อพี่น้องนี่เด้อเด้อจ้ะ มาเด้อมากินกับพี่ใหม่เด้อแซ่บๆนำกันจ้ะที่บ้านน้องสาวนะคะ ที่บ้านน้องสาวนะคะ เห็นบ่เพิ่นกำลังเมากำลังอันนั้นกันพี่น้องกำลังม่วนจ้ะกำลังม่วน ปีใหม่เนาะใกล้สิปีใหม่ปีใหม่ก็คิดฮอดทุกคนเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่ตลอดเด้อจ้ะเด้อ น้องตุ้ยเนาะน้องน้อยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเนาะน้องกลมน้องราตรีน้องใจเนาะ พี่ทองเนาะทุกคนนั่นแหละจ้ะทุกคนนั่นแหละจ้ะที่เป็นกำลังใจให้พี่ใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ปลาเซม่อนนี่เห็นบ่ อันนี้อันนี้น้ำจิ้มเด้อพี่น้องน้ำจิ้ม กับผักนี่แหละกินนี่ก็ก็มีนมจีนอีกเด้อพี่น้องเดี๋ยวนมจีนตามมาจ้ะเดี๋ยวข้าวปุ้นตามมา เดี๋ยวข้าวปุ้นเดี๋ยวข้าวปุ้นตามมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข้าวปุ้นตามมาก็มีส้มโอจ้ะ ก็มีผัก ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืม subscribe ให้พี่ใหม่นะคะ จะได้ รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย